มาทำบุญในวันนี้ไม่ต้องซีเรียสครับมีเท่าไหร่ก็ใส่เท่านั้นครับ
อ้าวนั่งลง เดี๋ยวไม่รอแล้วนะโยมนะเอารีบๆเข้ามาส่งน้ำพระข้างในโยมมา
มีเท่าไหร่ก็ทำเท่านั้นครับใส่ในตู้บริจาคได้เลย ในตู้บริจาคได้ครับ 100 บาทครับขออนุโมทนาสาธุครับขออนุโมทนาสาธุ
เอาเข้ามาเลยจ้ะเข้ามาเลยอย่าไปขวางทางโยมเดินเข้ามา อ้าวนั่งคุกเข่า 1 2 3อธิษฐานว่าตามนะเอาเข้ามาข้างในเลยจ้ะโยมแม่เข้ามาเดินเข้ามาเลยจ้ะเดินเดินเดิน เดินไหลเข้ามาเลยมาเอาโชคเอาชัยส่งน้ำพระ
ครับ คุณแม่นะครับบริจาค 20บาท บาท
ส่งน้ำพระขอพรหลวง
ก็
ขอโอกาสท่านทั้งหลาย
พ่อยูไล
สาธุครับสาธุเลย
มาฟังเทศน์ฟังธรรมก่อนโยมมัน
ใส่ไปแล้วนะครับ
ไม่
ร้อนข้างนอก
โอ้หลายตู้โอ้ดีเลยนะฮะ
ตั้งใจนะ
โอ้สาธุขอให้มี
1 2 3อ้าวเดี๋ยวไม่รอแล้วนะคุกเข่านะ
วันนี้คณะ
มั่นขวัญ
นะโ
ญาติโยม
ยืนครับร่ำรวย
จาก
ม
เงินทองมีลูกดีหลานดี
ยอดเธอ
ครอบครัวดีธุรกิจดีนะครับ
ยูไล
ท่านพระอาจารย์
นะโม
สาธุ
จากวัด
ยอด
อนุโมทนาร่วมกันนะครับ
แดง
ยูไล
สมุท
ตอนนี้ก็
นะโม
รปราการ
ยอดเธอยูไล
ใส่ในตู้ได้เลยนะครับ
ท่านอาจารย์พระมหาประนอมนะ
เอาหลวงพ่อศีรษะลง
ขอให้ทำความ
นะโมภะคะวะ
วัดจากแดงขออภัยนิดหนึ่งนะ
ชาติก่อน นะครับ
ได้นำคณะซึ่ง
ทำบุญได้เลยครับ
มีคุณโยม
เยอะๆครับเยอะ
ในจำนวนถึง700คน ได้ตั้งขบวนนะเป็นธง ซึ่งได้กระทำเป็นประจำ
มหาปุโต
ครับสำหรับท่านที่ต้องการจะเวียนเทียนนะฮะรอบพระบรม
ทุกๆปี ร่วมกับอภิธรรม นะ
สารีริกธาตุในเย็นวันนี้
อภิธรรม
โอมโตโตโต
ครับก็
โชติกะ
โตโต
วิทยาลัย
หลังจากที่
โ
แล้ว
จบ
ต
ก็อีกหลายๆหน่วยงานได้ร่วมด้วยช่วยกัน
แล้วเวลา 18 นาฬิกา
โยม
นะเดิน
อยู่ที่มือของอาจารย์นี่
แล้ว ก็
ธรรมยาตรา
ขออาจารย์สอน
อีกครั้งหนึ่งเป็น
นะเป็น
ใจเย็น
ทุ่มครับ
นักศึกษา
ๆอาจารย์จะพา
4 ทุ่ม
ที่เรียน
หล่อพระไปให้คนป่วย
นี้
อภิธรรมโชติกะวิทยาลัย
ที่โรงพยาบาล หล่อพระยูไลเนี่ยนะ
เชิญพระบรมสารีริกธาตุจาก
แล้วก็เป็นพระอาจารย์ที่
ใครทำบุญช่วยหล่อพระ
ราชวัง
250 บาท
ท่านได้
นะครับ
อาจารย์จะให้
เรียนเชิญทุกท่านนะครับได้
ร่วมใน
เศษ
ร่วม รับเสด็จ
เต็นท์อื่นไม่มี
คณะ
รับเสด็จก่อนได้เลยนะครับ
หาให้ทั่วก็ไม่มี
มีจำนวนมาก
เพราะนี่เป็นของ
เรียน
ท่านพระ
เฉพาะ
เชิญ
อาจารย์ก็พยายามที่จะ
บุญของโยมเอง
ชน
เชิญชวนบรรดาผู้
แต่ละองค์แต่ละดวง
แวะ
มี
นั้น
ซุ้มต่างๆ
แล้วแต่วาสนาของใครตัวของเรา
ความเลื่อมใสศรัทธาอย่างแรงกล้า
ก่อน
เวลาเจ็บป่วย
รวมเป็นคณะ
อธิษฐาน ก่อนไปหาหมอ
รวมเป็นกลุ่ม
ขอบุญว่าอย่าให้เจอโรคร้ายอะไรก็เป็นพออาสาธุอ้าว
แล้วก็มีการ สวด
เสร็จแล้วก็สรงน้ำพระแล้วก็เดินต่อหางมังกร
มีการนำโยมสวดมนต์
พญามังกรเขียวพญามังกร
คืนนี้ถ้าเกิดว่าท่านพระอาจารย์
ปีอะไร โยมบอกเลยจ้ะบอกเลย
ประนอม
250 บาทให้โยมเลย
จะนำโยมสวดมนต์ข้ามศตวรรษ
ปีลังกาใครที่ไม่เดือดร้อนเอาไว้นะโยม
ก็ขอนิมนต์นะครับ ที่เวทีกลางครับ
นะใครที่ไม่เดือดร้อนเอาไว้เลย
นะเวทีตรงนี้
เออ
ขออนุญาต
ยินดีครับ
ใครที่ไม่เดือดร้อนเอาไว้จ้ะ
จะมีท่านพระครู
ได้บ้างในคืนนี้ก็
นิคมอีกรูปหนึ่งครับจะนำพระมาอีก90
รับอนุญาต
รูปครับ
เกิดปีอะไรโยมอ่ะ
มาสวดในค่ำคืนนี้ตลอดทั้งคืนนะครับ
ปีละกา วาสนาอ้าวใครที่ไม่เดือดร้อน
ส่วนด้านในท่านใดที่ยังไม่ได้
คุณโยมที่จอดรถอยู่ทางซีกนี้นะซีกทางด้านหลัง
บูชา พระพุทธ
คิดถึงตัวเองและคนรอบข้าง
พระพาพิธี ด้านธรรมศาสตร์
คิดถึงตัวเองนะและคนรอบข้าง
ขอความกรุณาท่านได้เลื่อนรถของท่านด้วย
ได้ทำ
เกิดปีอะไรนะ
ยอมรบกวนหน่อยนะ
ปีขาน
ที่อยู่ทางด้านซีกของธรรมศาสตร์ระหว่าง
อาจารย์ไม่มีอะไรให้นะนอกจาก
เต็นท์พระพลานอยู่นะขอ
ที่มงคลเนี่ย เป็นที่รองให้โยม
ให้เลื่อนรถของท่านออก
เอาเข้ามาสงน้ำพระข้างในจ้า
ไป สู่จุดที่ทางเจ้าที่ได้แนะนำนะ
ของเรา
เพราะว่า
ที่เรียบร้อยแล้ว
สายเงินนะโยมนะ
ไปดูที่ไปสำรวจพื้นที่
ของใครของมันนะโยม ของใครของมันจ้ะ
ยัง มีข้อติดขัดกรณีที่รถเข้าออก
มีอะไรนะ
งั้นขอได้เปิดทางและขยับ ให้ทางนั้นมีความกว้างนิดหนึ่ง
โยมบอกว่าโอ้ยไป
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับคนที่มาทำบุญ
พ่อคุกเข่าลุกเต็มเลย
สนามร่วมด้วยช่วยกัน
199 บาท
ลุกเมื่อยหมดแล้วลุกนั่งลุกนั่งบอกว่างั้น
ทางฝ่ายผู้ลงทะเบียน
พระผง
หัวเข่า
บูชาองค์ละ 99 บาท
มัน
ผู้ลงทะเบียนของ
หัวมันแตกนะโยมเนี่ย
กองอำนวยการไม่ทราบว่าเขาลงกันที่ไหน
เอาใครจะรับรีบมาโยม
ลงกันอย่างไร
รีบมานะโยมนะรีบมา
ไม่มีใครมาแจ้ง
ให้รีบมาข้างในจ้ะ รีบมาข้างในโยมรีบมาข้างใน
ลงที่ไหนอย่างไร แจ้งที่ไหน จุดตรงไหน ช่วยแจ้งอย่างเร่งด่วน
1 2 3 4 5
ตอนนี้มีคุณโยมหลายท่านมาแล้ว
มาสงน้ำพระข้างในจะโยมรับของที่ระลึกตามศรัทธาไป
ยังหาจุดลงไม่ได้
ขอเชิญมานั่งทางนี
ญาติโยม้ที่มาลงทะเบียนเริ่มเวลาประมาณ
ขอเชิญมาทางนี้ อยู่ด้านนอกนะโยมก่อนจะจากเต็นท์นี้ไปขอโยม
13 นาฬิกา